สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เองนะครับเราก็มีกับตัวละครที่ชื่อว่า Julie นะครับและทุกคนก็จะเห็นแล้วว่าน้อง Julie นั้นมีชุดใหม่มานะครับโดยวันนี้นั้นผมก็จะพาทุกคนนะครับมาเล่นชุดใหม่ของน้อง Julie นะครับและผมต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าชุดของ Julie เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบนะครับโดยรูปแบบแรกก็จะตามนี้เลยนะครับที่ผมขึ้นมาตอนนี้เลยเนาะก็จะมีนี่แหละเปลี่ยนแค่สีกางเกงนะครับกับรองเท้าเนาะและนี่ก็คือชุดรูปแบบที่ 2 ของ Julie นะครับก็จะเปลี่ยนสีเสื้อข้างบนเนาะเป็นสีน้ำเงินนะครับและนี่ก็คือรูปแบบที่ 3 ของ Julie นะครับก็จะเปลี่ยนสีเสื้อข้างบนนั่นแหละเป็น2สีนะครับโดยวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนั้นมาเล่นทั้ง 3 รูปแบบเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า perk ที่ผมจะพาทุกคนเอาไปเล่นในวันนี้นั้นกับชุดใหม่ของ Julie จะมี perk อะไรบ้างครับโดย perk แรกเนี่ยก็จะมีชื่อ perk ว่า Tucker Staff นะครับ perk ที่2นะครับก็จะมีชื่อว่า Extra Dip นะครับและ perk ที่3นะครับ perk สุดท้ายนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Slippery นะครับและผมต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าวันนี้นั้นผมจะไม่ได้มาลงลึกหรือบอกความสามารถของ perk มันเนาะโดยความสามารถของ perk มันนั้นเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปต่อไปนะครับส่วนทักษะของ Julie นั้นผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับโดยเลเวลแรกนั้นผมก็จะมาฝั่งขวาเนาะและเลเวลที่2นั้นผมก็จะมาตรงกลางนะครับและเลเวลที่3ก็จะอัพมาฝั่งขวาเหมือนกันนะครับส่วนคุณสมบัติด้านล่างของ Julie นะครับผมก็จะมา3อันนะก็คือเลือด stamina แล้วก็ความชำนาญนะครับโดยเลือดเนี่ยผมก็จะไปอยู่ที่บวก3เนาะมันก็จะรวมได้อยู่ที่33หน่วยนะครับส่วน stamina นั้นผมก็จะไปอยู่ที่บวก5นะครับมันก็จะรวมได้อยู่ที่35หน่วยนะครับและสุดท้ายนั้นก็คือความชำนาญนะครับผมก็จะไปอยู่ที่บวก20นะครับมันก็จะรวมได้อยู่ที่40หน่วยนะครับโอเคครับหากทุกคนพร้อมที่จะไปรับชมในเกมแล้วนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับกับชุดใหม่ของน้อง Julie มันจะสวยขนาดไหน เกมแรกครับกับชุดรูปแบบที่1ของ Julie ในด่าน Nancy House นะครับ คือผมว่า มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับกับ ชุดรูปแบบที่2กับ3เนาะแต่แค่เสื้อข้างบนมันเปลี่ยนสีแค่นั้นแหละ ส่วนตัวผมชอบ รูปแบบที่3นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเปิดประตูกันดีกว่า ตรงนี้ไม่มีเลยเหรอ คอนนี่เร็วๆสำหรับเกมนี้นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะมี Leatherface Johnny แล้วก็ Sissy นะครับ คือมันมี Leatherface ไงข้างล่าง แต่เรารีบทำกันเสียงดังเกิน ขอขึ้นไปด้วย Sissy เพิ่งออกมาปะเนี่ย จริงด้วย มันอยู่ตรงนี้แล้ว Leatherface ก็อยู่ข้างล่างด้วย มันไม่เห็นคอนนี่หรอมันมาเอาผมได้ไง เรามาเปิดประตูนี้แทนก็ได้ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับ ตอนนี้อาจจะเปิดข้างบนแล้วนะ ขอเอาพิกล็อกไปอีกหนึ่งอัน คือจริงๆ Julie เนี่ยเป็นตัวจูกได้นะครับ เอ้า แล้วคอนนี่ตาย แย่ละ เฮ้ยมัน Leatherface มันมา มันเห็นเราปะเนี่ย ไม่เห็นก็เปิดประตูเลยแล้วกัน เฮ้ย ตัน ลงไปข้างล่างก่อนแล้วกัน อือคือ เกือบตาย จอนนี่ก็มาเมื่อกี้ ผมไม่อยากสู้ เฮ้ย อย่าบอกนะจอนนี่ตามลงมาจริงด้วย จอนนี่ตามลงมาทำไม อุ้ยเหมือนเพื่อนจะปิดแบตแล้วครับ แถวนี้ไม่มียาเหรอ มียาอยู่ เดี๋ยวเราขึ้นแบตเตอรี่เลยแล้วกัน เอ้า แต่เหมือนเขาจะกดออกหรือเปล่า จอนนี่กดออกเลยครับ ผมขอไปด้วย แต่ Leatherface มันอยู่ แต่เราไม่กลัวอยู่ละ ไปรับ damage หน่อย ผมออกไงครับ เกมที่2ครับ กับชุด Julie ในรูปแบบที่2และในด่าน Structure House ครับ สำหรับชุดนี้ผมว่าสีมันสว่างเกินไปเนี่ย เฮ้ย เนี่ย ทำไมมันมืดจัง นี่สีมันสว่างเกินหรือเปล่า เราจะรอดหรือเปล่า แค่เสื้อก็สว่างละ กางเกงยังสีแดงอีก ไปครับ เดี๋ยวเรา เปิดเอาพิกล็อกก่อน แล้วก็เปิดประตูนี้เลย เฮ้ย เหมือนจะมีคนมา อย่าบอกว่าต้องจูอีกแล้วเหรอเกมเนี้ย ผมมาเปิดประตูนี้ก็ได้ ถ้าคุณไม่ให้ผมเปิดอีกประตูน่ะ เอา เพื่อนเปิดอยู่ เดี๋ยวเรากลับไปเปิดประตูเดิมก็ได้ครับ คือชุดมันสว่างเกินอ่ะ ผมจะแอบได้ไหมเกมเนี้ย เปิดประตูครับเรียบร้อย1ประตู ขอกลับไปเอา pick lock ก่อน สำหรับเกมนี้นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะมี Leatherface Hitchhiker แล้วก็จอนนี่นะครับ โอ้โหมีตัวกับดัก แล้วก็มีจอนนี่อีกตัวตีแรงครับ เดี๋ยวผมเข้าแบตเตอรี่แล้วกัน Hitchhiker วางกับดักตรงนี้ปะเนี่ย โอเคไม่วาง สวยงามเปิดประตูครับ เฮ้ยเหมือนอันนาจะตายหรือเปล่า แบบนี้ไม่ดี เมื่อกี้ผมเห็น เหมือน Hitchhiker เขาอยู่ข้างล่างครับ เราเปิดเข้ามาได้ละ เดี๋ยวเราก็มาเปิดประตูข้างในต่อเลยครับ น่าจะยังไม่มีใครรู้หรือเปล่า เฮ้ยคนนี้ก็ตายเหรอ ใจเย็นๆนะเพื่อน ผมต้องรีบเปิดละ น่าจะยังไม่มีใครรู้ คุณปู่เลเวล1แล้วครับ มีคนมาปะเนี่ย เหมือนจะอยู่ generator กันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอา pick lock ไปเปิดประตูก่อนครับ ค่อยมาปิดแบตนะ
This'll help.
หวังว่าจะยังไม่มีใครรู้นะครับว่าเรามา มีคนมาหรือยังครับ ยังไม่มี ขอเปิดประตูก่อนนะ Julie เป็นตัวที่เปิดเร็วอยู่แล้วครับ คือ stack มันมาดีอะ แต่เราก็อัพความชำนาญมา40เนาะ เพื่อนตายหมดแล้วครับ ขอปิดแบตก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งมานะ ปิด Turn off แบตเตอรี่ เราจะเป็นคนเดียวที่รอดหรือเปล่า อ้าว มาเรียยังไม่ตายนี่หว่า มีคนมาแล้ว โอ้ย Hitchhiker แล้วมันตีไม่โดนด้วย
Quiet. Shit.
โดดก่อนก็ได้ครับ ตีไม่โดน คือเดี๋ยวเรากลับเข้าแบตไปที่เดิมนั่นแหละ แต่เดี๋ยวผมขอไปปักคุณปู่หน่อยละกัน
A knife.
คุณปู่เลเวล1แล้วไม่โอเค ตอนนี้มียาไหมครับ อยากได้ยาจังเลย สวย เดี๋ยวเราขึ้นไปปักคุณปู่ดีกว่า คุณปู่อยู่ไหนเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ คือฆาตกรอยู่ข้างล่างเหรอครับ ใช่ ตอนนี้อยู่ข้างล่าง
I gotta stay away.
เดี๋ยวเรากลับเข้าแบตแล้วกัน Hitchhiker น่าจะเฝ้าแบตหรือเปล่านะ เปิดประตู
Maybe.
คือเราเหลือแค่ไปปิดแบตครับ หวังว่า Hitchhiker จะไม่อยู่นะ แต่เหมือนจะอยู่เลยอะ ขอตัดกระดูกตรงนี้หน่อย อยู่หรือเปล่า เฮ้ยเหมือนจะไม่อยู่ครับ หรือมันแอบอยู่ไม่รู้แหละปิดเลย ขอให้ทันอย่าเพิ่งมาอีกนิดเดียวครับ หัวใจเราสีดำแล้ว ปิด ไป Julie เรารอดคนเดียวป่ะรอดคนเดียวด้วย ไปแล้วนะครับ killer เจอกัน เกมที่3ครับ กับชุดรูปแบบที่3ของน้อง Julie ในด่าน gas station นะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ผมชอบที่สุดละนะครับเพราะว่า เสื้อข้างบนนั้นมันมี2สีนะแต่ความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ได้ต่างกับชุดรูปแบบที่1กับรูปแบบที่2มานะครับ กางเกงคืออยากได้สีขาวนะ เสียดายนะครับเพราะว่ารูปแบบที่2กับ3นั้นมีให้เลือกแค่ แบบเดียวนะครับไม่เหมือนกับรูปแบบที่1เนาะที่มีให้เลือกชุดเยอะมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา เปิดประตูเลย เอา pick lock ก่อนครับสำหรับเกมนี้นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะมี HANDS Hitchhiker แล้วก็ Cook นะครับโอ้โห ตัวกับดัก3ตัว ผมจะรอดยังไงเกมเนี้ย มีคนลงมาหรือเปล่า เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงใครลงมาหรือเปล่า ไม่รู้ขอเปิดประตูนี้ก่อนเกมนี้เราก็จะไปออกแบต อีกเช่นเคยครับ แต่ว่าเราต้องมีกระดูกด้วยนะ เพราะว่าเกมนี้มันมีแท็บไง แท็บถึง3ตัวเลย มีทั้ง Cook Hitchhiker แล้วก็ HANDS นะครับเหมือนมีคนตายใครอะอนาตายครับใช่ไหม ใช่โอ้โห แล้วตัว จูของเราตายไปคนแรกงี้ ไม่ดีนะ ผมวิ่งมาเลยครับเขาน่าจะยังไม่เห็น นี่ไงมันวางแถบไว้จริงด้วย แพ้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวต้องรีบเปิด เดี๋ยวมีคนมาเห็น
Nightmare.
ชุดเราแบบ สีแบบไอ้นี่ซะด้วยไง สีคือแบบมองไกลๆมองเห็นแน่นอนอะกางเกงอะ ไปครับ เดี๋ยวเราไป เปิดประตูก่อนนะแล้วค่อยมาปิดแบต หวังว่าจะยังไม่มีใครรู้โอ้โหตรงนี้ไม่มีพิกล็อกด้วยต้องมาเอาตรงนี้หรอ Hitchhiker มาแล้วด้วยครับ มันมาหรือเปล่า มา ใจเย็น stamina หมด โดนตี3ฮิตเลย โอ้เกือบตาย ต้องโดดแล้วล่ะ น่าจะนอนครับ โอ้ Hitchhiker เล่นสายโจมตีด้วย โอ้โห แล้วเพื่อนก็ตาย เหลือกัน2คนแล้วครับ รีแลนกับ ผม Julie เดี๋ยวเราต้องกลับเข้าแบตแหละ ไปที่อื่นไม่น่าได้แล้วครับ แล้วเหลือ2คนอย่างนี้ เล่นยังไงวะเนี่ย ขึ้นไป เหมือนจะมีคนดักรออยู่ข้างบนหรือเปล่า โอ้โห รีแลนด์เอาใครมาเนี่ย ไอแฮนก็มา แย่แล้วผมโดดดีกว่า โดด เกมนี้จะออกยังไงอ่ะ คือมันยากเหลือเกิน เขาน่าจะโซนแบตเตอรี่แล้วด้วย ประตูนี้ก็ยังไม่มีใครเปิดอีก ปู่นั่งในนี้หรือเปล่า ไม่ได้นั่งครับ เหมือน Hitchhiker อยู่ข้างหลังเรา คือวาวก็ใส่ไม่ได้เกมเนี้ย ไอแฮนมันเห็น โอ้แล้วตรงนี้มีกับดักด้วย ผมสู้เลยแล้วกัน ต่อย คุณปู่เลเวล1แล้ว โอ้โห มันเห็น โดดกลับไปข้างล่างครับ โดดแบบนี้ทั้งวัน เกมเนี้ย รอดไม่ได้แล้วอะ คือลิแลนจะแบบ ยอมเสียไหมคือ ไอแฮนลงมา ผมสู้ดิครับ กด ต่อย คืออย่าเล่นกันรีบเกิน ลีแลนต้องแบบ ต้องยอมไหมนี่แล้ว ยอมเปิดฟิลให้ผมรอด ถ้าผมขึ้นไปแทงคุณปู่จะตายปะเนี่ย อุ๊ยไอแฮนมา โอ้โห2ตัว3ตาย โอ้โห คือลุมกันเกิน ใจเย็นๆกันได้ไหม เรียบร้อยครับ
I saw something sitting on your bed.